พาเด็กมาดูมังกรที่ปลวกแดงนะจ๊ะ ศาลเจ้าแม่กวนอิมปลวกแดง โอ้ เด็กเปรมนะนู่นนู่นนู่นไปไหว้หลวงพ่อสังกัจจายอันนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อสังกัจจายจ้ะ อ้าว เหรอ นี่ทำจากหยกขาวนะจ๊ะอ่าไหว้หลวงพ่อสังกัจจายเสร็จแล้ว อ่าไป อ่าเสร็จแล้วมาไหว้ มาไหว้ทางนี้ ตามมา เขาไม่ได้ห้ามหรอก คนมาก็มีแต่ถ่ายรูปนั้น อันนี้เขาเรียกว่า องค์แห่งเจียผู้มีฤทธิ์เดช ไทเส้งเจีย อ้าวไหว้ ไป อ่าขอโชคขอราบ ไป นู่น คนบ้ากำลังนั่งเล่นอยู่นะคนบ้า
เฮ้ยอย่ามาแม่
คนบ้า
อันคืออะไร
อันนั้นเขาเอาไว้จุดประทัด นี่ก็กำลังสร้าง คนบ้ากำลังเล่นอยู่นะจ๊ะ
เอานี่ไงที่พัทยาหมูทอด เจ็ดสิบโลหมดแป๊บเดียว
อันนี้คือ เขาเรียกอะไร เทพแห่งความโชคดี
หมายถึงว่าเชื่อ
นั่นแหละ ถ้าใครมีไว้ในครอบครองเหมือนยันอ่ะเหมือนยัน เหมือนยันบ้านเรา
นี่ไงสนามเด็กเล่น
เขาจะปิดแล้วจ้ะ ป้าจะปิดแล้ว
พ่อ
เด็กเปมา เดินดูเทพให้ครบทุกองค์ที่เด็กเปมาเร็ว มาเดินดูเทพให้ครบทุกองค์สิ เด็กเปรมมา เออ เจี๊ยห่อห่อ มีเท่าไหร่ก็เจี๊ย ว่างั้น ไปไปเขาจะปิดแล้ว
เย้
เขาเคารพอย่างนั้นเหรอเปรม เขายกมือไหว้ไม่ใช่เหรอเปรม